สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ จะเป็นสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวของนิเคจีนฮั่งนะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบมีสามรอบเดี๋ยวเบิ้ลทบยังไงมาดูกันกลางคลิปนะหุ้นรอบบ่ายนะหุ้นรอบบ่ายเลขของวันพฤหัสนะครับ เลขห้าเจ็ดนะครับขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือห้าเจ็ดบวกยี่สิบสี่ได้แปดสิบเอ็ดนะครับห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบสี่ได้สามสิบสามไปเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่ตอนกดในเว็บจริงบางท่านตัดทิ้งบางตัวสองตัวบ้างตัดได้นะครับ ส่วนวัน วันพุธที่ลงให้จะเป็นเลขสี่เจ็ดนะครับแต่ท่านถามจริงไหมครับสี่เจ็ด สี่เจ็ดก็เนี่ยครับในไลน์กลุ่มไม่ต้องเชื่อผมนะครับมองเห็นนะครับ นะครับสี่เจ็ดนะครับก็จะถูกนิเคไปนะครับนิเคสองล่างจะเป็นถูกไป ปิดห้าห้าห้าหกนะครับก็จะถูกแต่นิเคไปนะแล้วก็มา ฮั่งก็ยังถูกต่ออีกนะครับ ส่วนถ้าที่ถามในไลน์กลุ่มที่จะตามทุกวันก็ปีละหกร้อยบาทนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ส่วนมันมีลอกก็ตรงนี้ตามนี้ครับถูกนิเคคือหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับไม่ถูกทบไปที่จีนลักษณะนี้นะครับลองไปบวกลบดูเองนะครับแล้วก็เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดนะครับแนะนำว่ามีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ คำว่ามีทุนหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดนะครับคืออันนี้มันถูกมายาวก็จริงครับแต่ยังไงก็ต้องมีหลุดครับหลุดก็คือหยุดก่อนหนึ่งวันนะครับรอให้เลขมันถูกแล้วค่อยอัดนะครับ เพราะหุ้นรอบบ่ายมันมีสามชุดนะครับมันมันมันจะหลุดค่อนข้างน้อยน้อยครั้งนะครับไอ้แผนที่หลุดผมขี้เกียจเอามาให้ดูไปดูของเก่าเอาแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะหุ้นรอบบ่ายเลขของวันพฤหัสนะครับ